กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ สิบบนนะครับ สูตรนี้สิบบนเด่นบนแล้วก็จะทำ สองตัวบนในคลิปเดียวเลยนะครับผมครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามกันนะครับเนาะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่า มี สูตรสิบบนไหมผมบอกมีครับ แต่ยังไม่ได้ทำ อ่านี่ผมทำแม่พิมพ์กระถางนะครับ ขออนุญาตพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ แม่พิมพ์กระถาง อันนี้คือต้นแบบนะครับ อันนี้คือแม่พิมพ์กระถางสามแบบนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องที่ เป็นเพื่อนใน Facebook ที่ติดตามทางเพจสัญญาไก่ย่างของคุณกวางนะครับ เอออันนี้ผมลงในเพจ ไม่ใช่อันนี้ผมลงใน Facebook สัญญาราศีกันบางส่วนนะครับผม แม่พิมพ์กระถางนะครับ เผื่อมีพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ ถ้าหล่อ เสร็จแล้วก็จะ เอา มาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เป็นแม่พิมพ์กระถางครับผม
ไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ
อยู่ไร่อ้อยครับผมครับไร่อ้อย อยู่ทุ่งนา เอาสูตรนะฮะสูตรเราใช้ หลักร้อยครั้งที่สาม แล้วก็หลักสิบครั้งที่สาม หลักร้อยครั้งที่สี่ บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ สูตรนี้เดินมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้างวดรวดนะครับสูตรนี้เดินมาห้างวดรวดนะครับ อันนี้คือสูตรเด่นบน เน้นหลักหน่วยนะครับ นี่คือสถิติของเขานะครับเข้ามาแล้วห้างวด ติดต่อกันนะครับ หลักร้อยครั้งที่สามหลักสิบครั้งที่สามก็คือ สองกับแปดนะครับ สองบวกแปด แล้วก็หลักสิบ ครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับ หลักสิบครั้งที่สี่ก็คือเอาพี่น้องไม่เห็น หลักสิบครั้งที่สี่ก็คือเลขศูนย์หลักหน่วยก็คือเลขหกนะครับ ศูนย์ หก สองบวกแปด ได้สิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบ สิบ บวกหกได้ เท่ากับสิบหกนะครับ คำนวณได้หก เจ็ด แปดนะครับ อืม หก เจ็ด แปด นะครับ หลักสิบเราคำนวณได้หก เจ็ด แปดนะครับ แล้วหลักหน่วยนะครับสูตรหลักหน่วยเราใช้ สิบล่างบวกหลัก สิบครั้งที่สอง บวกหลักสิบครั้งที่สอง แล้วก็ บวกหนึ่งบวกสองนะครับ สิบล่างก็คือ เลขเก้านะครับงวดที่ผ่านมาออกเก้าสองนะครับ สิบล่างก็คือเลขเก้า บวกหลักสิบครั้งที่สอง หลักสิบครั้งที่สองออกสองแปดห้าหลักสิบครั้งที่สองก็คือเลขแปดนะครับ แปดบวกเออเก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกแปด เท่ากับยี่สิบห้าครับ ได้ห้าหก แปด เลขคือสูงแท้ แต่ก็ คิดคำนวณไปตามสูตรละครับเนาะ ก็คือ หลักสิบเราคำนวณได้ หก เจ็ด แปด หลักหน่วยเราคำนวณได้ห้า หก แปด ก็อันนี้ก็ว่าไปตามสูตรนะครับเนาะ สิบครั้งที่สอง สิบครั้งที่สองบวกหนึ่งบวกสอง ใช่ สิบล่างคือเลขเก้าหลักสิบครั้งที่สองก็คือเลขแปด เก้าบวกแปดบวกแปด ห้าหกเจ็ด เออไม่ใช่ หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด ห้าหกแปด หกเจ็ด แปด ห้า หกแปด อืม เลขคือจะสูงแท้ แต่ก็ไม่มีใครทราบ เนาะครับเนาะว่าเขาจะออกตัวไหน ครับผม เออถ้ารวมกันนี่ห้าหก ห้าหก แปดเออ หกเจ็ดแปดก่อน หกเจ็ดแปด ห้า หกแปด ก็จะได้ หก ห้า หก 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 แปด เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดแปด แปดห้าแปดหก แปดแปด สองตัวบนตรง เก้าชุด ครับผม เลขคือจะสูงแท้ผมบัตรชอบเลขต่ำ งวดนี้ผมชอบเลขต่ำ ผมชอบเลขต่ำนี่ เลขมันหกตัวแต่ผมจะตัดให้เหลือห้าตัวอันนี้คือ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สี่นี่มายาก เอาไว้เป็นตัวกันเนี่ยครับ อย่างศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก ก็คือผมชอบเลข จำนวนนี้ครับ หนึ่งก็เด่นนะครับ เอาเดี๋ยวเขียนให้พี่น้องดู เพื่อเป็นตัว เทียบนะครับเผื่อพี่น้องชอบ หนึ่งกับแปดบนนะครับ แต่ตรงนี้โอเคเอาแสดงว่าเด่นแปดตัวเนี่ย แปดมีทั้ง สิบแล้วก็หน่วย แต่สูตรนี้ไม่มีหนึ่ง ก็จะเหลือเด่นแปด บน หนึ่งกรกฎาคมหกห้า ครับผม พี่น้องก็ อันนี้เขามีสูตรนะครับ <coughs> อันนี้เขามีสูตรอยู่นะครับ แต่ แต่ไม่ได้ทำให้พี่น้องได้รับชมนะครับ คือสูตรเยอะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้คิด เพราะว่าผมทำงานด้วยครับ ผม หลายอย่างครับผมครับ รับทำแม่พิมพ์กระถาง รับทำแม่พิมพ์ทุกชนิด บนโลกใบนี้นะครับ ขอให้มีตัวอย่างมา ผมทำได้หมดครับผม ผมก็รับงานพอได้เป็นค่ากับข้าว พอได้ซื้อลอตเตอรี่ครับ ผมชอบซื้อลอตเตอรี่ อ่าบนนี่เด่นแปดนะครับ เด่นแปดไปแล้วนะครับบน หนึ่ง สอง สาม ก็มีนะครับ เด่นบน อ้าวก็นี่นะครับสิบหน่วยบน สิบบนได้ หก เจ็ด แปดหน่วยบนได้ ห้า หก แปดนะครับพี่น้องก็ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อที่จะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับผม อ่าเอาขอฝาก ช่องครับผมครับ ช่องสัญญานักแสวงโชคเอาไว้อีกสักช่องหนึ่งเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับเนาะ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ติดตามครับกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผม กราบขอบพระคุณพี่น้องปองปายสุภูทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่เอาตัวเลขมาบวกกันตามสูตร เท่านั้นนะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อที่จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเนาะ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ มีโอกาสก็อยากจะลงวิธีทำแม่พิมพ์กระถางนะครับ แล้วก็พี่น้องที่สั่งแม่พิมพ์กระถางมาก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะจัดส่ง ตาม ใครสั่งก่อนก็ส่งก่อนครับผมกราบขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ